สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพฤหัสนะครับที่9นะครับธันวาคม2564นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านส้มสนุกครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับมาเบิ่งกันว่าราคางัวอยู่นี่เป็นไงนะครับพี่น้อง
เอ ย หัวจะไปใกล้แม่งามหลายหัวหน้า
สวัสดีค่ะ ร้านชอเพื่อนเกษตรบรบือค่ะ จะมาแนะนำอาหารตาในห้อยค่ะ กินดีโตไวกำไรงามเร่งเม็ดสีแดงจนแสบตาค่ะ รับตัวแทนจำหน่าย มหาสารคาม101กาฬสินธุ์ขอนแก่นค่ะ 086-397-3176 ค่ะ
สวัสดีครับพ่อตา
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาทั้งหมดจากตัวพ่อวันนี้
มันนี่มาสองตัวครับ
ปลาขายเบิ่งในพ่อมีตัวใดเนี่ยนะครับ
มีสองตัวนี่แหละครับตัวนี้กับตัวน้อยแหละครับ
เอาขออยากเบิ่งราคาถือๆก่อนพ่อ
เอาตัวน้อยเนี่ยเขา
หาหน้าโต๊ะสี่ได้พ่อโต๊ะสี่
ตัวน้อยเนี่ยว่าไป27,000ครับ
ตัวนี้
7,000
27,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
เอาเป็นงัวไทยนะพ่อเนาะ
ครับ
ไทยกลางเขาหน่อยมันไทยขี่แก่นหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ตัวเมียนะครับตัวนี้
แม่นครับ
27,000 บาทผู้ใดทุนหน่อยงบหน่อยซื้อได้พี่น้องครับอันนี้ต่อได้พ่อราคา
ต่อได้ครับต่อได้ครับผ่านไว้ให้ต่อให้ต่อละครับ
นะครับต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
เอานะครับขออนุญาตนะครับ เอา27,000 บาทปะเพิ่งโตต่อไปนะครับ
ครับ
มื่อนี้ถือว่าพอราคาถือกระมูเลยแต่อยู่ในสนามมานะครับ
ครับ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 
ตัวนี้ลูกตัวได้พ่อหูจักว่า
ตัวนี้ก็เข้ากับว่าลูกที่ไหวล่ะครับตัวนี้ก็ได้แต่ว่า
เขาว่าลูกซีไว้
ก็บ่ได้ใบมาดิ
ครับว่าเป็นหยัง
แต่ว่าเขาว่าสั้นผมก็ว่าไปตามเจ้าของเขามาล่ะครับ
แต่ว่าตัวนี้ลำตัวยาวครับนะพ่อเนาะ
ใบมันหายครับแม่นครับ
เป็นง้อบามันแดงหัวโลนพี่นะครับให้เขาแล้วลำตัวยาวครับนะครับลำตัวยาวแล้วก็กระดูกโครงสร้างสมส่วนดีครับเป็นง้อ คลิปหูดำออกโบสนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
สมส่วนดีนะครับ เจ้าบาทพ่อตัวนี้
ตัวนี้89,000ครับ
ห้องไว้89,000 บาท
แม่นครับ
เอาพอแล้วกัน89,000 บาทขออนุญาตเบิ้งทั้งขังนี้ครับพี่น้องครับเบิ้งขังๆก่อนนะครับ หาหน้าตลาดนัดได้เบิ้งไงผมสีสามารถในเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งหลายๆมิติทั้งหลายหม่องครับตัวนี้นะครับถือว่าโครงสร้างดี เอาเบอร์ติดต่อในพอตา
098
098
567
567
2030
2030พ่อยังครับ
พ่อตุ้ยบ้านผู้ดินครับ
พ่อตุยผู้ดินนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอาขอบคุณครับพ่อนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ง้อพอได้ตัวนี้พ่อ มีเจ้าของวะ
นั่นเด็กพ่อเยคม มาเถอะแม่เขากล้องให้เพิ่นจะบาทนะเนี่ย
ได้บ่ไม่ยังนะยังก่อน
มันย่านฮอดเขากล้องเนี่ยสองคนนิ่งกันอยู่บาทเนี่ย
<laughs> เอานะครับเดี๋ยวผมพยายามข้างพี่ก่อน เอาสวัสดีครับพ่อ
ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
บ่ลูกมันน่ะ
ว้าย
เอามาจากตัวละพ่อโมนี่
จักตัวละเหอสี่
เอานะครับสี่ตัวใส่ตัวใดเนี่ยพ่อ
โอ้ยเหอจะไทยถุงเงินขี่ไล่คัก
ขี่อะไรครับครับ
เออนั่นนะ
ใส่ เอาสิตัวใดพ่อครบมึงเนี่ยได้บาทพ่อครบนี่
ฮะ คมนี่55
ตัวผู้เมียลูกวะนี่
แมน
ห้องไปหา15 อันนี้เมียมันบ่พอเลย
แมน แมน
โอ้มันจอยพอแล้วว่าอยากให้ทายเลย
เออขี้ไล่หลายโพด
ลูกมันตัวผู้ตัวแม่เหรอพ่อ
งัว ตัวเมียตัวเมียตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่55ก็บ่แพงเลยพ่อถึงตัวละ20,000กว่าได้ล่ะ นี่พี่น้องครับแม่ลูกคนนี้มันห้องไป55พ่อแยกลูกวะนี่
ฮะ
แยกลูกวะ
เพิ่นคุ้มแยกล่ะเสียว33
เชียว33
เออตอนลูกมัน
เอาโอเคตัวนี้ได้พ่อ
ฮะ
ตัวนี้เด้อ
ตัวนี้มันทั้งพอลิตี้เหรอ
แม่นว่าเอาเหลือของพ่อมีแค่นี้เนาะเนาะ
ฮะ บ่เสื่องจังไหนงัวบอกล้มเบาแก่40กว่าปีนะ
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
081
081
047
047
6484
6484พ่อยังครับ
พอสุด
พ่อสุดเนาะแล้วนี่ห้องไว้33มาพ่อ คนคุ้มเอา
เอาว่ามึงสิขายมั่งสิขาย
มองสิขาย33นะพ่อเนาะ
แมน
เอาอันนี้พอลิต
ครับ
ตาหัวพ่อตัวไหน
สองตัวนะครับ
สองตัว ตัวนี้บ่พ่อ
ตัวนี้52ครับ
คือยังไม่ได้ขึ้นนี่แหละมันวะพี่ยังไงมันคือมาคุ้มงัวแม่น้อยตัวนี้เนาะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาง่วนคมกันธรรมดาล่ะ
ก็ยังค้นนี่เต๋
ง่วนหีเขี้ยว ง่วนหีเขี้ยว
ไม่ได้ติดเหลืองของผมสิว่าได้เงิน
ครับครับครับ52,000
52,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้คนท้องไว้52,000
ครับ
บาท แม่สาวนะพ่อเนาะ
แม่สาวครับ
เอาแม่สาวโบดพร้อมนะครับ เอาตัวอื่นเลยพ่อตัวที่สองใส่
พี่ละพี่
โค้งสร้างดีนะครับกระดูกแข้งขาดีเลยนะครับตัวนี้ มันเป็นงอโบดซื่อๆนะครับ ตัวนี้เห็นไหมพ่อ
ครับ 43,000
ตัวนี้43,000เพิ่งแยกลูกบอกเพียงไหน
ครับแยกลูกแล้วแยกวัน
แยกลูกหมู่บ้านเนี่ยเนาะ43,000 บาทนะครับ
ครับ
ไม่ได้ลูกตัวแล้วพ่อ
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
ทองว่าง
ท้องว่าง
มันก็สิขึ้นเลยพ่อเพียงไหน
คิดว่าอยู่ครับ
เพราะว่ามันอันยางแปดแหงไหม
เจ้าว่าคิดว่าจะขึ้นอยู่
เอาเบิ่งกันนะครับเบิ่งมันบวมป่ะ
แข้งขาบดหีดำ
เอาแนวแข้งขาโบดสีดำ เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
080
080
766
766
2386
2386พ่อยังครับ
ครับ พอสำเร็จครับ
พ่อสำริดสวัสดีครับคุณแม่ มาคุมงานนะมือนี้เนาะ สวัสดีครับพ่อ ผมมาเซลแล้วพ่อย่านผมมาได้นะ เมื่อวานเห็นงัวกับไว้ท้ายคลิปให้ย่านหลายแลนนี้วันไหม เอามาตัวมือนี่ ว่าเดี๋ยวเอามาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอหยาดยางก็มันยางมาแล้วไว้ท้ายคลิปขนาดนี้ตัวเนาะครับ เอาคุณแม่สวัสดีครับ มือนี้มาแก้มือให้วันไหนไม่ได้ถ่ายคลิปให้เดี๋ยวสิเสียใจ
จ้า
โทษนะครับ อึ๊บ
จ้า
มือนี้มา3ตัวเนาะ
มาซีตัวหนึ่งได้ขายแล้ว
ตัวหนึ่งเนี่ยขายแล้ว
จ้า
หันตัวนี้บาทแม่ตรงสิ
ห้อง65ค่ะ
ท้องว่างบ่ยังไงครับคุณแม่
ท้อง4 เดือนวีโก้ค่ะ
ท้อง4 เดือนมีลูก ผสมตัวได้ไปเนาะ
วีโก้
วีโก้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมบอกว่าผสมวีโก้ไว้ตัวนี้ครับไม่ได้รู้ตัวแล้วแม่
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองเนาะ ประกันทองมาหนึ่งว่าตัวนี้
ประกันทองค่ะ
ประกันทองเนาะครับเนาะเอาคุณว่าประกันทองผสมวีโก้ไว้จะเดือนละแม่ผสมไว้
ได้4 เดือน
4 เดือนนะครับ4 เดือนนะครับตัวนี้ท้ายสูงประมาณ140พี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวแดงครับ ได้ลูก2 ตัวแล้วเพิ่นว่านะครับ เอาตัวต่อไปตัวได้แม่ตัวต่อไป งัวผูป่ะแม่ แต่บาทครับตรงสิ
30,500
30,500ตัวนี้น้องไว้30,000กับ500ตัวนี้นะครับ30,500พี่น้องครับ
ตัวนี้ด้วยพ่อ
อันตรงสิได้ไหม
30,000ค่ะ
ฮะ
30,000ทองเดือนหนึ่ง
30,000
แมน
ห้องเดือนหนึ่ง
แมนค่ะ
เอานะครับหมดได้ไหม หมดแล้วเนาะ
เมื่อแล้วค่ะ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
082
082
197
197
7792
7792แม่เสียงครับแม่
ซื้อพอหวาน
พ่อหวานจังหวัดไหนแม่
บ้านหนองสะพังค่ะ
บ้านหนองสาพังนะครับเนาะ เอาอย่างต่อก่อน เอามื่อนี้ทีมงานแมงนะครับมื่อนี้คือหลายคนแท้ เอามาตัวละพอมื่อนี้
โอ้แถวนี้แม่นเหมือนแล้วเนี่ย
แม่นหมดเลย
แม่นหมดน่ะ
พ่อคือบ่ขายพ่อคือจงไว้หลายแท้
อ่ะ นี่เอาตัวนี้ก่อนเนี่ยนี่ ตัวนี้เนี่ยขายลูกออกแล้ว
ขายลูกแล้ว
แม่น
เหลือแม่
เหลือเมีย
จะบาทละพ่อตัวนี้
55
ทองว่าง
ท้องว่าง มัก
55,000 บาททองว่างเนาะ
แมน
มันได้ดูตัวละพ่อหัวตรงสิ
ได้ลูกสอง
โอ้มันโค้งสั่งไงครับพ่อเนาะ
เป็นโค้งสั่งไง
มันมีบัก2บักคือ3บักนะประมาณนี้เอาพี่น้องเบิ้งเอาเนาะ
สองบัก
เอาตัวนี้นะครับ 52,000
55
55
บ่หันหลง
<laughs> แสดงว่าหูบดีตรงไหนใส่เครื่องซอยฟังพ่อ
55
55
นี่หางกับมันนี่ออกมาสิคือว่าบ่ได้ย่อมบ่ได้หยังมันนี่เป็นที่แต่ไหนแต่เกิดมาว่าตัวนี้
โอเค อ่ะ โอเคปลาตัวต่อไป
ว่าลูกคอก
แสดงว่าความจำดีอยู่นี่โอ้เพิ่มทรงหูบดีก็ได้ยินเลย <laughs>
อันนี้49แม่ลูก
พ่อคือว่าขายรถวันนี้รอบนี้เพื่อซื้อขายเลย วันนี้คือราคาเลี้ยวนี่
เขาโทรมาอยู่แต่ว่ามันสูสีอยู่
สูสีอยู่ ตอนนี้ได้เอาเท่าไหร่วะที่นี่
เอา49วันเนี่ย
49
ตะกี้ห้อง52
52ลงมา 3,000 แล้ว นัดหนาจะให้ได้เห็นนะพ่อ <laughs> แม่นวะครับโอเคป้าตัวต่อไป
บ่เห็นนัดหนา มานี่โคมนี่บาท
โคมนี่
นี่ 62
62
แม่ลูกลูกกับแม่แม่กับแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่
ท้องว่าง
ท้องว่างแสดงว่ามันไม่มีอาหารให้กินนี่นะว่าครูโคมนี่
อันนี้งัวผู้เฒ่าเลี้ยงสิตายแล้วงัว20 ตัว
แม่นปะครับ
แมน
เลี้ยงบ่ถึงมันเลยจอยนะพอเนาะ
แมน
จักบาทพ่อคมนี่
62
62แม่มันทองว่างเนาะคุณสิเนาะ
ท้องว่างท้องว่างพ่อมีคืนนั่นเอาขึ้นรถมาหีตรงเลย
แม่นนะครับ
ไปท้ายเบิ้งหีเพิ่นเบิ้งเนี่ย ว่ามันเริ่มมีตรงแล้วนะ
<laughs> มื่อนี้มันจะคลิปพี่น้องติดเหลืองแน่นอน <laughs> มันตรงหรอพ่อ
นั่น
เอานะครับ
เห็นว่า บาดมาอีนี่
ตัวไหนพ่อที่นี่
บาดเนี่ย บาดเนี่ยพวกอะไรมากว่างามเหลืออีเดียวเนี่ย
จะบาทพ่อตรงสิ
65
65
เปิดไว้แบบเนาะ
จักเดือนเหรอพ่อว่าตัวนี้
งัวได้6 เดือนแล้ว
6 เดือน6 เดือนอะไรพ่อ
65 เมน
ลูกตัวไหนเหรอพ่อ
อันนี้ลุ้นโดยกำเนิดบ่ได้กี้
ครับ
พอเมียนหัวล้นจังซี่
โอ้แต่ว่า
ไทยนมไทยอย่างเพิ่นเบิ่งงามๆล้น
สีเข้มดีนะพ่อเนาะ
นั่น
ต้นโตดีน้ำสะอาดดี65,000
65,000
หมดไปพ่อ
ฮะ
หมดไป
หมดแล้ว
เบิ้งหน่ะเป็นอะไรขายดอกคณะข้าเจ้าอ่อนมาต่อนะพ่อเนาะ
ครับครับเบอร์โทร
เอาเบอร์ติดต่อ
081
081
002
002
8939
8939
ครับพอเหลือก็ละ
พอเหลือนะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆ ของพ่อเดช
เฮ้ย เมื่อนี้พ่อกวนขึ้นไปนั่งลูกไก่เห็นเนาะ
เนี่ย
<laughs> เอามาลีเตี๋ย
แม่นเบิดเนี่ย ของพ่อขวดเนี่ยก่อน
ใส่
นี่แหละ
โอ้ยลงในเราอยากออกเน็ตเยอะ
อยากว่ากัน
พี่น้องอยากเห็นอยู่ดอกผู้หักก็มีผู้สั่งก็มี นี่ล่ะตัวนี้ก็ทับได้เดือนกว่าแล้วดิ
เอา พ่อผู้หักก็มีผู้ซักก็มี คนหักผู้หัน100คนสร้างหันเป็นล้าน <laughs>
<laughs> ว่าเกินกันตัวกัน
เอาธรรมดาคนสาธารณะครับ
นี่ละล่ะตัวนี้มีใบทับพร้อม
นี่ไปทับพร้อม
เนี่ย วันที่23 ตุลา 64นี่
ครับ
ครับบางอย่างนี่บักอ่านให้พอในตาบ่ดี
CY096
นั่นนี่ล่ะ
เอาพ่อตัวนี้บาทครับคมนี่
คมนี่ติ
แมน
คมนี่พอห้องไว้62,000นี่ล่ะต่อได้
62,000ต่อได้ มันได้ดูตัวละพ่อ
ได้ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว
ทับพร้อม งวดปีละลูกนี่
ทับว่าหันเนี่ยนะทับซีไว้เนาะ
ทับซีไว้นี่ล่ะซีไว้ล่ะ
มาเบิ่งนะตั้งมือแล้ว
เนี่ยเบิ่งพ่อบ่ได้ตัวดอกพ่อของแท้
โอ้โทษ ครับ คนว่าทับซีไว้แล้วของแท้
คือกันล่ะ ขาทบขาถอนบ่มี
ตอนนี้เขาซบตัวแล้วพอเนาะ
เสาตัวละ
ในหอยยุคไหม
ตัวอยู่ตัวให้พี่น้องได้ดีบ่เป็นหยังดอกกันตัวได้ดี
วันที่23 ตุลาโอเคนะครับผสมไปแล้ว23 ตุลา
ผสมในตัวนี้ตรวจท่านได้แต่ว่ามันว่าเชิงแล้ว
ซึ่งเนี่ยต้องมาแลประกันท้อง
ตัวนี้ตรวจได้นะนี่ตัวนี้ของแท้นี่
ตัวนี้ของแท้
ก็แท้ทุกตัวนั่นแหละนี่ตัวนี้ได้3 เดือนกว่าแล้วดิล่ะ
ตัวนี้สำเร็จกว่าแล้ว
วันที่5 เดือน 9 64
โอเค ผสม
ผสมนี่ เอช594
594จังหวะพอตัวนี้
ตัวนี้พอห้องไว้ 80,000
80,000
แม่ลูกนี่ล่ะนั่นลูกมันล่ะ
โอ้กำลังตกใจว่าตัวเดียว 80,000
แม่ม่านพร้อม
อ๋อแม่มัน
หีดำยี่นี่ล่ะ
นี่ลูกไอ้ลูกตัวผู้นี่เนาะ
ยังบ่ติดขอก นี่ลูกผู้นี่
เอาตัวนี้ห้องไว้
ลูกดีครับว่าล่ะตัวนี้เสื่องโค้งไปซื้อหนังอ้วนยอครับมันสีแดงเนาะล่ะเนาะขายมันแสนได้ด้วยเนาะ
แม่นวะครับพ่อ
ว่าซื้อตัวมันให้ลูกดีนี่ล่ะ
ครับ
ลูกอีหลีดิ
โอเค
ดูดนมอยู่นี่ล่ะดูดนมเด่น
มันบ่ยังแต่มันตุกตัวผู้มันมีลูกแล้วมันบ่ยังนะพ่อสองตัวนี้คือ 80,000
ตัวนี้ตรวจได้ประกันพร้อม คันพี่น้องเน็ตอยากได้พอที่เศร้าแล้วยังเอาไปส่งก็ได้เอาตาแม่
ครับ แสดงว่าพ่อ
จะเอา 52,000
หันหน้าทางนี้พ่อแสดงว่าทุกมื้อนี้คนเฮาเริ่มปรับตัวแล้วพ่อเนาะ
ต้องปรับตัวน้ำสภาพล่ะ
แม่นบ่
ตัวพี่ตัวน้องกับตัวให้ได้ดีมันเป็นเรียวกินห่อนเฮาเองเหรอ
แม่นบ่ตะกี้คือแต่ละคนเว้าไปบ่
อ๋อมันธรรมดาการค้าอยู่ในเวทีมวยจังซี่ล่ะมันก็มีการ
แม่นบ่ แต่บัดนี้เขาเริ่มปรับตัวให้มันตามยุคตามสมัยให้มันเป็นมีเป็นมืออาชีพขึ้นนะพ่อเนาะ
แมนเยอะ แมน
หมดไปพ่อ
เบิดแล้วเอามาซ้ำนี่
แม่นบ่ซุ้มนี้บ่แม่นนั่นบ่นี่
บ่
เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
093
093
72
72
32583
32583
ลุงหนวด
ลุงหนวดนะครับน้องคนนี้กวนนะครับ
พ่อใหญ่กวนบุญกวนดิ
<laughs> พ่อซื้อมันแปลอย่างพ่อ
พอว่าแม่ว่าเปลี่ยนดิซื้อ
ผมถามนั้นแปลว่าอย่างบุญกวนนะ
กวนพี่กวนน้องว่าแม่นกวนดิกวน
<laughs> เอาพี่น้องนะครับแซวเหรียญไปแซวเหรียญมา สวัสดีครับพ่อ เอามาจากตัวละมือนี่
สองตัวลูก
ยุดใส่นะครับ เอาไปนะครับ ตัวนี้เนาะครับพ่อ
ครับ
โอ้นะครับ ยกดีนะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ทับ KF68 ได้ครับบนถึงรอบ
ผสม KF68 ไว้นะครับ
ครับผม
จะบ่ายพ่อถามราคาก่อน
80ลูกเปิดไว้80ตัวนี้
ผสมมาจากมือแล้วพ่อ
ผสมสิถึงรอบวันที่26เลยครับ
จะผสมพานหล่อวันที่26นี่นะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ผสม K68 นะพ่อนะครับ
KF68 ครับ
แล้วห้องไว้80,000 บาทพี่น้องครับเป็นแม่สาวทองแรกครับพี่น้องนะครับ
80,000ครับ ท้องแรกครับ
จะเป็นงัวบามันหัวโลนเห็ดเขาแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็โครงสร้างดีอยู่นะครับ สมส่วนขอใหญ่เบื้องไทยก่อนนะครับ เป็นงัวโบดครับพี่น้องนะครับงัวโบดนะครับแข้งขาดีนะครับ
ครับผม
80,000นะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาตัวต่อไปครับพ่อ
ตัวต่อไปนี่ท้อง3 เดือนแล้วครับประกันท้อง
ทอง3 เดือนประกันทอง
ครับผสม KF31 ไว้ครับ
ตัวนี้ผสม KF31 ไว้นะครับตัวนี้
ครับผม
ตั้งบาทพอตัวนี้ครับ
85ลูกเปิด 85 พอประกันท้องครับ
85เนาะ ลำโตเงี้ยดีนะพ่อ ประกันทองเนาะ ขนอประกันทองครับตัวนี้ห้องไว้85,000 บาทครับ
ครับผม
หมดไปพ่อ
หมดแล้วมี2ตัว
หมดแล้วมี2ตัว
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
095
095
954
954
1319
1319พ่อยังครับ
บุษยาฟาร์ม
บุษยาฟาร์ม
ครับผม
เอาขอบคุณครับพ่อนะครับ หอยงวนมบ่ได้นอ สวัสดีครับพ่อ เป็นไงผมมีข่าวดีบ่วะนะ ข่าวดีบ่ออกลงอบตกันครับทีมงาน
ครับผม ครับ
เอามาตัวพ่อมาเนี่ย
มื้อนี้บ่มาตัวนี้
โมได้มาตัวเลยบ่พ่อ
ครับผม
อ้าวบ่เป็นไงครับบ่กวนแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวเด้อ อันนี้ง้อพอดีคือเป็นทรงงามเนาะครับ วันนี้จำราคาบ่ถือบ่ เอาใส่ผู้ใด <laughs> เอาตัวนี้ลูกตัวไหนครับ
บ่รู้เด้อครับรู้จักแต่ว่าท้อง
บ่รู้นะครับ
KF31 แหล้วครับ
ไม่รู้
ครับ
<laughs>
บ่ได้ถามว่ามันงามก็ทื่นรถแล้ว
เมื่อวานไปถ่ายคลิปควายถามว่าลูกตัวไหนนับคลิปควายเด้เขาบอกลูกซีไว้สิแหละ
ครับ
<laughs> ลืมเขาปกติแต่ว่าลูกเบิ่มมันว่านี่บอกว่าลูกซีไว้ เอาตัวนี้บอกว่าผสมตัวไหนกับไอ้กับตัวนี้
KF31 ครับ
KF31
ครับ
จะเดือนแล้วครับผสมไว้
6 เดือนกว่าแล้วครับ
6 เดือนกว่านะครับตัวนี้กระดูกแข้งขาง่ายนะครับตัวนี้แข้งขาดี
ครับ
เป็นง้อโบดพร้อมนะครับตัวนี้นะครับง้อโบดแข้งขาดีนะครับโครงสร้างดี
เอาตามใบนะ
ท้ายสูงประมาณ140บวก45บวก ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเป็นง้อโบดพร้อม จะบาทครับ
เปิดไว้160,000แล้ว
ตัวนี้ห้องไว้160,000 บาทนะครับตัวนี้ห้องไว้นะครับต่อได้เนาะ
ครับผม
โอ้แล้วยังอ้อมก่อนนะครับลองหันมันแสง ไหนก่อน
ขายครับต้องมาขายครับ
เมา1,200
ว่าได้แล้วครับ
เอามาต่อยมือดิ
ตัวเดียวนี่แหละครับ
เอาเบอร์ติดต่อครับ
094ครับ
094
262
262
5948ครับ
5948ไอยังครับ
ครับผมเบิร์ดครับ
เบิร์ดเนาะ
ครับผม
มือนี่แสนมาตัวครับมือนี่
น้ำกันนี่แหละครับ
เครื่องมาหน่อยเถอะมือนี่
มันขายเบิร์ดเมื่อวานนี่ครับ
โอ้ขายมันหนึ่งวันแล้ว แต่มาขายดีครับกันมานี่ มือนี้ในบุกพอแต่ได้ง่วนให้ปะ
7 เดือน
แต่ครับไอ้
มัน2 เดือนเลย
อ๋อ เอามาตัวไอ้มือนี่
มาหลายตัวอยู่ครับ
หลายตัวอยู่นะครับ อันนี้ไม่รู้คุณนี่ไปถามราคาก่อน
13ครับ
13เนาะไม่ได้รู้ตัวอะไรของว่าแม่นี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ อันนี้ลูกมันพรตัวไหนครับไอ้ตัวนี้
KF31 ครับ
KF31 นะครับพี่น้องครับพี่น้องไว้ KF31 ครับตัวนี้นะครับ เป็นแม่เป็นลูกว่าลูกผสมฮินดูบราซิลพี่น้องครับแล้วว่าการให้ลูกที่ว่าผสมบามันออกมามันจะให้เรื่องโครงสร้างแล้วก็ เนื้อหนังครับแต่ว่าลูกก็ถือว่าลำตัวดีแข้งขาง่ายครับเพราะว่ามีการพัฒนาให้มันกระดูกแข้งขาง่ายขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ลูกได้เดือนอะไร
ลูกประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนเนาะแม่ทองว่างอยู่
ครับ
นะครับ เอานะครับ เป็นง้อโบนให้ลูกเก่งกันเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
130,000 บาท
ต่อรองเลยครับ
อ่ะตัวล็อกหน่อยได้เนาะป้าตัวต่อไป
ครับผม
ตัวได้อีก
นี่ครับแม่ลูก
เดี๋ยวให้เบิ้งคักๆกันเบื้องหน้ากัน เอานะครับ ตัวไหนอีกไอ้
แม่ลูกน้อยนะครับ
คณะผู้ใดอยากจะให้ง่วงกับสัตว์เร็วขึ้นครับอยากให้มันมีลูกนะครับกับสัตว์ชัดเจนครับสามารถใส่ CK Fort Mix ได้นะครับผู้หันสายอยู่ นะครับประมาณนี้นะครับสั่งได้ครับ
ลูกมันอย่างนี้เหรอ
ตัวนี้มาไอ้ครบนี่ปะ แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ไอ้
ลูกตัวแม่ครับลูกมันอย่างนี้เหรอ
อ๋อว่ามันตัวนี้เห็นปะ
ครับบ่
อ๋อพูดน่ะตัวพูดน่ะ นี่มาลูกมันนั่นไว้
ครับผมลูกแม่ครับ
ลูกตัวเมียเอาลูกตัวเมียครับตัวพี่น้องตอนนี้ว่ายังไงเดี๋ยวมันทีเห็นมันอยู่ครับเห็นอยู่ เอาเนี่ยลูกตัวเมียนะครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ
ไปบด
อันนี้นี่มันแม่มันนะครับตัวนี้
ครับนี่แม่มัน
อ๋อนี่แม่มัน จะมาอะไรครบนี่
48,000ครับ
ห้องไว้48,000แม่ทองว่างหน่อยเนาะ
ครับผม
แม่ลูกคุณนี่ห้องไว้48,000 บาทครับ นั่นนะครับแม่ลูกมันนะครับ เอาตัวต่อไปได้
อีบดครับ
อีโบดนี่นะครับมันว่า
แมน หัวสาว
จะบาทได้ตัวนี้
47,000ครับ
ทองว่าง
ครับ บ้านผสมในเคียครับ
ให้ผสมมะเขือหน่อยเนาะเป็นง้อแม่สาวท่านในผสมเห็นว่าห้องไว้47,000 บาทแต่ว่าเป็นง้อเท่าที่เป็นง้อโบดนะครับเข้มจัดเลยเนาะคลิปหูดำนะครับโบดหนักเลยนะครับ คลิปหูดำเครื่องเทศดำนะครับ หมดได้ หมดไป
เมื่อแล้วครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
098
098
205
205
7405
7405ไอยังครับ
โดมครับ
ไอโดมนะครับเนาะเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับยางมังกรทางนี้มีเจ้าของมานอ หัวทางนี้มีเจ้าของมานอครับ มีอยู่แต่ไอ้ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
ครับครับ
เอานะครับโทรทัศน์ช่องบ่ดังวันไหน
ช่องหมูหันบ่ดังแตะดีวางไหนล่ะ
เอาตัวไหนไอ้ของไอ้มือนี่
เออ ครับครับลูกซีไว้ครับแม่นี่
ตัวนี้ลูก CY ไหม
ครับ10 เดือน
10 เดือนนะครับตัวนี้ลูก CY 10 เดือน จะบาทได้ราคา
ห้อง49ครับ
49คือ49,000 บาทหน่อยเนาะ
ครับผม
เป็นงัวลูกกระทบอาจจะมีเหลือที่ดูว่าสิ้นวายแข้งขาสียาวอยู่นะครับตัวนี้แต่ว่าคลิปหูดำออกโบดครับตัวนี้นะครับ
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องหน่อยเนาะ
ครับครับ
มันที่ง่ายบ่ครับของตัวนี้มึงส่งนะครับ เอาตัวต่อไปไอ้ โอ้ตัวนี้คือทรงงามใช่
ตัว
ยกดีหน่อยเนาะ
นี้กันหนาคือกันตัวนี้กับลูกซีไว้กันครับ
ตัวนี้ลูก CY ให้กันหน่อยเนาะ
ครับ
เอาเนาะลูก CY ตัวนี้ครับ เจ้าเดินได้งวดตัวนี้
ตัวนี้มันนี่สีส้นขวบแล้วครับ
ทรงขวบแล้วนะครับ
แมน
เอาถามราคาเลยจะบาทได้
ตัวนี้ห้อง65ครับ
ตอนนี้เขาไป65,000
ครับ
65,000 บาทนะครับ
ครับ
มันดิทรงชนขวบแล้วนะแต่ว่าทีนี้เขาเรียกงวดตัวนี้เนาะ
สีไงครับอยู่ครับแมน
คือตัวนี้มันทันในหอดเวลามันยืดซื้อวงแล้วนะครับ
มันกำลังยืดเลยเนี่ย
แมนว่ามันยืดแล้วทีไงทีนี้เนาะ
ครับ
65,000
ครับต่อรองได้รับประกันตำหนิทุกตัวครับ
ต่อรองได้รับการตำหนิทุกตัวนะครับตัวนี้ เหมือนไปได้
เหมือนแล้วครับ
เอามาสองตัวเนาะ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
089
089
011
011
8169
8169ครับไอ้จอยเนาะครับโอเคขอบคุณครับ
จอยครับครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นไงล่ะพ่อวันนี้บ่ได้มาเตี๋ย มาจอบมันบ่ครับ ผมพูดแล้ว เดี๋ยวเงินชาวนาออกวันนี้10 17 18 19 20ผมเสียงว่าผมไปขายพ่อไปขายเด้อ โอเคครับโอเคโอเค ราคาขึ้นแน่นอนหลังจากเงินเขา จะมาแล้วพ่อตรงสิครับ
ไว้92
พอได้กับพ่อ
92
92ทองแรกก็พอยังไงนี่
ทองแรกครับ
ผสมตัวได้ไปนอนครับพ่อ
สติงเล่101
สติงเล่ โอ้ยมันไม่แยงน้ำกลนผมแท้ ตัวนี้นะครับผสมกับสติงเล่ไว้กี่เดือนแล้วพ่อ
ครับ ทอง8 เดือน
8 เดือนแล้ว ผสมสติงติดสติงเล่ไว้8 เดือนนะพ่อเนาะ จะบาทพ่อ
192พอเหรอ
96
92
92ต้องขอโทษพี่นะครับบางเทือผมยืนอยู่ไกลเรายืนอยู่ไกลนะครับวันนี้หูผมไม่ได้ยินแต่ว่าไม้เขาอยู่นะครับ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
082 141
082 141
7151
7151พ่อยังครับ
ขอบ่มครับ
ขอเบิ่มเนาะ
ครับ
ครับเอามาตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับ เอานับน้ำนี่มีคนโทษเขา เจ้าบายแล้วพ่อคนขึ้นหลายแต่อยู่นี่
อันนี้55,000ครับ
<laughs> เท่าได้กับพ่อ
ห้องไว้55,000
มามากตัวเหรอพ่อมันนี่
เอามาสองแม่ครับ
ตัวนี้55,000 บาททองว่างในตัวนี้
ครับ
ผสมไป
บ่ครับย่างผสมท้องว่างท้องว่าง
ทองว่าง มันเคยได้รู้ตัวพ่อ
ย่างครับย่าง
ท่านนี่เคยได้รู้นะพ่อเนาะ
เป็นงัวแม่สาวที่เจ้าของเขาเจ้าเป็นคู่แบบนี้เขาเจ้าบ่ฮู้จักว่างัวมันขึ้นบ่ขึ้นจังไดนะ
อ๋อ
เป็นงัวแม่สาว
เท่าไดกับพ่อ
งัว2 ปี2 ปีกว่าแน่เนี่ย
50,000เท่าไดกับพ่อ
55,000ครับ
55,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นง้อขาแม่โบดนะพ่อ
ครับ
ตัวต่อไปได้พ่อตัวไหน
ตัวนี้ครับแม่นี่ครับแม่นี่ท้องนะครับผม
แม่นี่ทองแล้ว
ท้องหุตันได้3 เดือนครับมีใบมีหลอด
ทอง นะครับเจ้าเดือนแล้วพ่อผสมไว้
ใช่ครับ
เจ้าเดือนแล้วครับผสมไว้
3 เดือนเครื่องครับ
3 เดือนคืนพอเนาะอันนี้ประกันทองเนาะ
ครับ ครับประกาศท้องครับ
ประกันทอง
ตัวนี้มีใบมีหลอดให้ครับ
ตัวนี้มีไว้หลอดเห็นแล้วพอเนาะ
ห้องไว้ 59,000 บาทครับ
เอานะครับ ห้องไว้59,000 บาทพอดีมันยังยากครับตัวนี้นะครับเอาขออนุญาต59,000 บาท เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
061
061
353
353
9440ครับ
9440พ่อยังครับ
ว่าเหลือบาทเก้นเทาครับผม
พ่อเหลือมันแกนเทาเนาะ
ครับผม
ในหอยวันบาทเลยนะพ่อ
ครับผม
เอายางต่อก่อนนะครับ อันนี้มีเจ้าของมั้งนะครับ โอ้เห็นเจ้าของนะครับ อ๋อผมมาตัวครับวันนี้ไอ้ มาซื้อหรือมาขายครับ เอามาจากตัวครับวันนี้
เอามาสี่โตค่ะ
โทษนะครับ
ค่ะ
เพื่อเสียงให้ดีขึ้น
ค่ะ <chuckles>
แม่ลูกคนนี้ป่ะครับแม่ลูกคนนี้
แม่ลูกคู่นี้ฮ้องไว้60,000ค่ะ
ห้องไว้60,000นะครับเนาะ ไม่ได้รู้ตัวนะครับงวดตัวนี้
ได้ลูก อันนี้ลูกแรกค่ะเนี่ย
ลูกแรกนะครับลูกตัวผู้เนาะแม่ผสมไหมครับแม่มันน่ะ
แม่ขึ้นติดสัตว์มื้อวานนี่ค่ะเพิ่งลงค่ะ
ขึ้นแล้ว ตอนนี้เซิร์งเนาะ โทษนะครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้เราเป็นสัตว์แล้วเขาเนี่ยผสมพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
แม่นค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวไหนอีกโคมนี่ปะ
ตัวนี้โคมนี่ค่ะนี่
จ้าครับโคมนี่
โคมนี่ฮ้องไว้45ค่ะ
โคมนี่ของไว้45เนาะ
ค่ะ
45,000 บาท
ค่ะ
แม่กับทองวางกันนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกตัวผู้2 ขัน
แม่นค่ะ
หมดไปครับ
เบิดแล้วค่ะ
เอานะครับหมดแล้วนะครับเนาะราคาต่อรองได้นะครับเป็นว่าครับนี่
ต่อรองได้ค่ะ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับพี่
065
065
117
117
9353ค่ะ
9353พ่อยังแม่ยังพี่ยังครับ
ชื่อเย้าค่ะ
พี่เย้านะขอโทษนะครับเดี๋ยวพี่จับวันนี้ผมเนี่ย เดี๋ยวมันสิเป็นการอันนั้นครับ นะครับผมยังต่อกับพี่นะครับเบื้องแรกครับวันนี้ผมขออนุญาตก่อนนะครับก็ถือว่ายัง ได้เกือบหมดทุกหม่องแล้วครับนะครับ เบื้องแรกนะครับ แล้วก็ พี่น้องเบื้องแรกขนาดจะจุใจพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมือหน้าให้คลิปพี่น้องเบื้องใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ